อ้าว แม่โดนหมัดนะครับทำท่าเป๋ครับเอาครับตอนนี้ปวดครับเอาโดนเหมือนกันครับ โอ้โหนี่ครับแข้งขวาครับเสียงดังฟังชัดครับ ขวาหลุดไปครับเจสันแข้งขวาครับไวครับไวเหลือเกินครับโอ้ดู เตะขวาไปครับ
เอาครับแม่บวกหมัดอีกแล้วครับ เพราะว่าเวลาออกเนี่ยถือว่าแม่นโอ้ยนี่ครับแม่โดนแล้วครับ โอ้นับเลยครับแม่กรรมการ
เอาแม่แต่จังหวะโดนแข้งของเจสันคูนเหมือนกันครับเอาก็บวกกันครับ นี่ครับใครดีใครอยู่ครับใครดีใครอยู่ครับ หมัดกับศอกแลกกันครับศอกมาครับ
นี่โชว์ร่างจริงเลยนะครับ เอาครับโอ้โหโดนหมัดคืนไปเหมือนกันครับ
กลับมาครับเจสันเตะก้มลงมาโดนหมัดโดนหมัดครับเอา แม่โดนหมัดนะครับทำท่าเป๋ครับเอาครับตอนนี้บวกครับเอาโดนเหมือนกันครับฉะนั้นอาเลียวอาเลียวโดนเหมือนกันครับโอ้โห ดูครับยกที่สองจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับนี่ไล่ต่อยเลยครับไล่ต่อยเลยครับต่อเนื่องจากปลายยกที่แล้วครับทางด้านเลี่ยวซื่อซูครับ
เอาครับต่อยหมัดบวกกันอีกแล้วครับโอ้โหนี่คือจำนวนที่เข้าเป้านะครับโอ้ดูเลี่ยวซื่อซูนี่โอ้เข้าเป้าเยอะมาก
เดินเร่งเดินมากครับหมุนมานี่ดึงเลยครับเจสันคูน
นี่ครับปล่อยให้ต่อยอยู่ครึ่งยกครับเอาแม่โดนหมัดในหน้าหงายอีกแล้วครับนอน
ที่สำคัญคือตอนนี้สเปะคืนสองดอกครับขยับหมัดมาฮุกซ้ายครับเอาครับไล่ยำคืนบ้างครับเอาเจอหมัด
แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นอ่าครับวงใน
ยกแรกมีนับครับยกสองไม่มีนับครับโอ้โหแต่ดูเดี๋ยวยกสามใส่กันยับเลยครับคะแนนเสียงส่วนใหญ่อยู่ที่เลี่ยวซื่อซูครับเอาโดนครับเจสันคูนเมาครับโอ้ ดูครับเหมือนตาจะปิดแล้วด้วยครับข้างหนึ่งครับโดนต่อยครับ
หน้าเยอะมากครับทางด้าน ชนะนี่ก็จะเท่ากับรวมๆในเสมอกันนะครับอ่าลุยต่อครับ ลุยเข้าไปครับมาอ่าลุยเข้าไปครับต่อยหมัด โอ้เจอฟันศอกคืนอ้าวโต้บ้างครับโต้บ้างโอ้โดนศอกครับ แม่โดน
ต่อยครับ บวกกันครับเอาครับโอ้นี่ครับ ใครดีใครอยู่ครับบวกครับช็อตนี้ แหมโดนเข่าครับเจสันคูนยังไม่ยอมทิ้งตัวครับ ไปต่อครับลุย
สู่ช่วงท้ายๆลุยครับติดเชือกรัวหมัดเข้าไปเอ้าอยู่ไม่อยู่ครับแม่แต่ว่าเจอโต้โอ้โหดูครับคู่นี้ ต่อยได้ใจ
ไปครับเตะขวาครับเอาฮึดอีกแล้วครับอยู่ดีๆแกฮึดมาอีกแล้วครับเจสันคูนเก็บแรงไว้ไว้ตอนต่อยตอนปลายยกครับโอ้โหมาเหมือนกันครับโดนศอกไปครับ นี่ครับแม่โดนครับแล้วก็หมด
สิบแปด เป็นเสมอด้วยเสียงข้างมากครับชูมือทั้งคู่เลยครับ เสมอกันไปนะครับทางด้านเลี่ยวซื่อซูกับเจสันคุนครับโอ้โห